ถ้าให้คำจำกัดความของเขาวัยทองครับวัยที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ไม่ใช่โรคแต่ทุกคนต้องเจออย่างเลี่ยงไม่ได้ และที่สำคัญวัยทองไม่ได้แบ่งเพศครับ เกิดได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง และเมื่อถึงวัยนั้นสิ่งที่คุณต้องเจอคืออาการเหล่านี้ ร้อนวูบวาบร้อนร้อนหนาวหนาวทั้งที่อุณหภูมิปกติ อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เห็นอะไรก็ขัดใจหรือหงุดหงิดไปซะหมด อารมณ์ทางเพศลดลง นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิท หลงหลงลืมลืม และที่สำคัญกังวลง่ายจนเกิดความเครียด อาการทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นตามวัยและฮอร์โมนของร่างกาย และฮอร์โมนของเพศที่ลดลง วัยทองดูแลได้ครับ แค่คุณปรับพฤติกรรม และเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อวัยและเพศของคุณเอง
ร้อนวูบวาบบริเวณอกคอหน้า แล้วอยู่ดีๆก็หนาว หัวใจเต้นเร็วขึ้น อยู่ดีๆก็เป็นแบบไม่รู้สาเหตุ อยากรู้ไหมครับว่าเกิดจากอะไร ลองดูที่บัตรประชาชนของคุณดูครับ แล้วดูว่าคุณอายุ 40 แล้วหรือยัง ที่พูดมาคืออาการ hot flash หรือที่เรียกกันว่าร้อนวูบวาบเป็นอาการหนึ่งของวัยทอง อาการนี้จะเกิดขึ้น 2-5 นาที และเป็นช่วงเวลาไหนก็ได้ แต่ถ้ามันไปเป็นตอนเวลาที่คุณนอน คุณจะเจอปัญหานอนไม่หลับเข้ามาด้วย ปัจจัยที่ทำให้เป็นก็คือ 1. อายุ ถ้าคุณอยู่ในช่วง 40-60 ปี ก็มักจะเป็นกัน อย่างที่ 2 คือดัชนีมวลกายหรือว่า BMI ยิ่งสูงก็จะยิ่งเป็น hot flash ได้ง่าย แม้ว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนเนี่ย แต่งานวิจัยเนี่ยบอกว่าเมื่อเอสโตรเจนเราลดลง สมองส่วนไฮโปทาลามัสเนี่ยจะ sensitive มากขึ้นทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิได้ง่ายมากทำให้เกิดอาการ hot flash หรือว่าร้อนๆหนาวๆขึ้นนั่นเอง หนึ่งในวิธีการป้องกันนั่นก็คือการกินสารไฟโตเอสโตรเจนจากพืช ซึ่งพบมากในถั่วเหลือง ใช้เป็นตัวทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือการกินโอเรซานอลสารสำคัญจากรำข้าว พบได้มากในรำข้าวญี่ปุ่น ซึ่งมีงานวิจัยว่าช่วยอาการวัยทองได้ดีมากๆ 79% เนี่ยอาการร้อนวูบวาบลดน้อยลง 77.4% ความเครียดลดน้อยลง และ 78.1% อาการปวดหัวลดน้อยลง ดังนั้นทั้งโอเรซ่าและไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลืองจึงเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับอาการวัยทองเพศหญิง ใครที่กำลังจะอายุ 40 เตรียมตัวเจอได้เลยครับ
สำหรับเพศชายปกติแล้วระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนควรอยู่ประมาณ 350-1,000 นาโนกรัมต่อเดซิลิตร แต่เมื่อคุณอายุ 40 ปีขึ้นไป ฮอร์โมนนี้จะลดลงประมาณ 1-2% ต่อปี ดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่เมื่อถึงวัยนั้น อาการของคุณแทบไม่ต่างจากเพศหญิงเลย ดังนั้นสารอาหารที่คุณผู้ชายควรทานคือสารสำคัญจินเซโนไซด์ที่พบมากในโสมครับ และที่สำคัญควรเป็นโสมดำเพราะมีสารสำคัญจินเซโนไซด์ RG3 ซึ่งเกี่ยวข้องกับระดับสมดุลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนโดยตรง และสารนี้ยังมีปริมาณที่พบมากกว่าในโสมแดงถึง 8 เท่า และควรทานเสริมกับฟีนูกรีกและซิงค์ครับ เป็นการเพิ่มและรักษาระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเพศชายให้เพียงพอและเหมาะสม รวมไปถึงอารมณ์ทางเพศและการแข็งตัวด้วยครับ
เมื่ออายุเข้าหลักสี่เนี่ยนอกจากฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิง และฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเพศชายจะลดลงเรื่อยๆตามอายุแล้ว ยังมีฮอร์โมนเมลาโทนินและฮอร์โมนเซโรโทนินซึ่งเกี่ยวข้องกับการนอนหลับโดยตรงลดลงเรื่อยๆเช่นเดียวกัน นั่นเป็นปัญหาที่ทำให้คนวัยทองนอนไม่หลับหลับยากหรือว่าหลับไม่สนิทนอกจากนี้เนี่ยการลดลงของฮอร์โมนเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุขที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจและความรู้สึกโดยตรงเนี่ยทำให้คนวัยทองมีปัญหาเรื่องความเบื่อหน่ายความกังวลเครียดสะสม และยังไปรวมกับอาการนอนไม่หลับนอนหลับยากเกิดเป็นวังวนปัญหาของคนวัยทองแบบไม่รู้จบสารสกัดกิงโกะจึงเป็นทางออกของคนวัยทอง เพราะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเซโรโทนินซึ่งตอนกลางคืนจะกลายเป็นเมลาโทนินทำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้นและยังช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองลดความเครียด
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่เกิดขึ้นกับคนวัยทอง นั่นคือความวิตกกังวล ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นความเครียดได้ง่ายกว่าคนในวัยอื่น เหตุผลเพราะว่าเมื่อเราเข้าสู่วัยทองฮอร์โมนเซโรโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิดของเราโดยตรง จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และเมื่อฮอร์โมนนี้ลดลงครับจะมีผลทำให้ฮอร์โมนคู่ตรงข้ามหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลขึ้นชื่อว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดเพิ่มขึ้นได้ง่ายดายมากครับและฮอร์โมนคอร์ติซอลก็มีความพิเศษอย่างหนึ่ง เมื่อคุณกังวลคุณเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลยิ่งคุณกังวลคุณยิ่งเครียดฮอร์โมนยิ่งหลั่งวนเป็น loop ไม่จบสิ้นนี่แหละครับปัญหาความเครียดของคนวัยทองและนอกจากฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ส่งผลต่อความเครียดของคนวัยทองแล้วยังมีผลต่อการลดการสร้างสารสื่อประสาทต่างๆในสมองและยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่า 78% ของคนที่มีความวิตกกังวลและมีความเครียดจะเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าและ 80% ของคนที่เป็นไมเกรนเกิดจากความเครียดหรือคนที่มีปริมาณฮอร์โมนคอร์ติซอลสูง และคนที่มีความวิตกกังวลมีความเครียดจะเสี่ยงมีภาวะเวียนหัวมากกว่าคนทั่วไปถึง 2.7 เท่าครับสำหรับการดูแลเรื่องความเครียดและฮอร์โมนคอร์ติซอลไม่ใช่เรื่องยากครับในธรรมชาติมีสมุนไพรตัวหนึ่งชื่อว่ากิงโกะ หรือสารสกัด กิงโกะไบโลบา สารนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายมีประโยชน์ต่อระบบประสาทและสมองเนื่องจากจะสร้างระบบสมดุลให้กับฮอร์โมนเซโรโทนิน เสริมสมองลดเครียดและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้กับคนในวัยทองได้เป็นอย่างดีแต่นอกจากนี้ครับผมแนะนำคนในวัยทองพยายามทำตัวเองให้สนุกสดใสล่าเริงหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆหรือออกกำลังกายบ้างเพื่อให้ร่างกายของคุณ กระตุ้นการหลั่งเซโรโทนิน ก็จะเป็นการช่วยได้อีกทางครับ